เราอยู่ที่หาดนางรองฮะ
นางรองต่อจากหาด
ใช่ไหม จากหาดนางรอง
นางรำสุดหาด
หาดเลยตอนนี้บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีตอนเย็นอากาศก็
เดี๋ยวรอ อากาศ ก็เย็น
เดี๋ยวพาไปดู เดินลงไปดูข้างล่าง
เดินลงไปดูข้างล่าง
ไปดูน้ำหน่อยว่าใสไหม
ตอนนี้สม องตื้ออยู่ กินเหล้าเยอะ
ฝั่งนี้ย้อนเดี๋ยววนฝั่งนี้
ครับวันนี้ กิจกรรม ที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมเราไหมของเขา
ไม่กิจกรรมที่หาดเนี่ยถ้าเรามา ถ้าคนสนใจจะมาเที่ยว
มีอ๋อฝั่งนู้นมีบานาน่าโบ๊ท
อ๋อ
ขี่เจ็ตสกี
ที่นี่
แล้วก็พายเรือ
พายเรือ
คล้ายๆเรือเขาเรียกเรือคายัก
อ๋อ ฝั่งนี้จะเป็นโขดหินฮะ
โขดหินสุดหาดสุดหาดมันจะได้วิวแบบโอ้อย่างสวยเลยดูดิ
สวยมาก ในกล้องนะ
ในกล้องอย่างสวยมันเนี่ย เดี๋ยว
ร้าย
เนี่ยนี่ก็สวยนี่แสงเข้าหน้า เดินฝั่งนี้เดินฝั่งนี้นะ ให้ดู
จะไปดูโขดหินไง
โอ เค อันนี้เขาก็เพิ่งมาทำกิจกรรม
ครับทำเป็นไปฮะ
ของ
เดินลงมาข้างล่าง เป็นแบบ ชิวๆฮะ ตอนเย็นแบบลมสบายเย็นสบาย ลมดีลมเย็น แดดไม่ร้อน
แดดไม่ร้อนเราจะมาตอนเย็นกันแต่ว่าหาดก็มืดมืดก็คือไม่ให้ลงเล่นน้ำแล้ว
ครับ จากบ้าน
เดี๋ยวให้ดูนี้พระอาทิตย์ตก โอ้พระอาทิตย์ตกอย่างสวยเลยเดี๋ยวถ่าย สวยมากพระอาทิตย์ตก ก็เชิญชวนมาไหมมาเที่ยวสัตหีบ
เชิญชวนมาเที่ยวครับใครว่างหรือว่าวันหยุดอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้ไกล
มันก็ห่วงปิดเทอมแล้ว
มาก ปิดเทอมแล้ว ห่างจากกรุงเทพประมาณเท่าไหร่ถ้าอยู่จากกรุงเทพ200 กว่าโลเนาะ
200 กิโลขี่รถ ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ถ้าเป็นแถว บ่อวิน
พอวินก็
แถวปลวกแดงบ่อวินสะพานสี่ก็มาแป๊บเดียวครับ
ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณ34 นาที
เดี๋ยวพาดูน้ำหน่อยว่าใสไหม
น้ำก็ใสครับวันนี้
ใสน่าเล่นก็มีคนเล่น
ครับ
นะ ใส ใสน้ำใส อากาศดีก็สุดหาดเขาก็จะมาชอบมาถ่ายบิกินี่กัน
มากครับ ประชาชน
ก็3 นาทีแล้ว
ครับผม
ก็ปิดคลิปก็เชิญชวนมา
ก็เชิญชวนครับฝาก บ้านพูลวิลล่าไปด้วยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้
<laughs>
ขายของ
ขายของโอเคครับผม